อ่ะเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องเอาใจช่วยกันต่อไปนะคะอ่ะ
อืมให้มาดามแป้งไปเป็นผู้จัดการทีมไหมล่ะเผื่อจะดีขึ้น
ก็ดีนะเออนะไปไปมาผมว่าน่าจะดี
อัดฉีดดีด้วยนะ
เออ
กำลังใจก็มานะคะพูดถึงมาดามแป้งแล้วมาเข้าเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่านะคะพูดถึงมาดามแป้งที่เตรียมจะลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการช้างศึกนะคะทีมชาติไทยหลังจากที่อยู่มา
อ่า อ่า
2 ปีครึ่งเหมือนกันนะคะตั้งแต่ปี
อืม
2564 แล้วก็แน่นอนว่าเรื่องของกำลังใจนักเตะก็มาจากหลังบ้านเนี่ยแหละค่ะอย่างเงินอัดฉีดอยู่มา
อืม อืม อืม
2 ปีกว่าๆเนี่ยนะคะให้เงินอัดฉีดไปทั้งหมดเนี่ยเกือบ 60 ล้านแล้วอะ
อ่า
55,850,000 บาทนะคะเนี่ยแหละก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะแล้วก็เรื่องของการสนับสนุนเรื่องต่างๆอันนี้เฉพาะเรื่องของเงินอัดฉีดนะ
อืม อืม
ยังไม่รวมเวลาไปเที่ยวไปสังสรรค์หรือว่าการดูแลความสะดวกต่างๆทั้งที่พักอะไรอื่นๆอีกนะคะ
อืม อืม
ซึ่งมาดามแป้งค่ะก็อย่างที่บอกหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจนะคะที่ส่ง นักกีฬาไทยนะคะเดินทางไป แข่งขันเอเชียนคัพครั้งล่าสุดเนี่ยนะคะก็เตรียมจะลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
ครับ อืม
อย่างที่บอกค่ะย้อนกลับไปเนี่ยคือมารับตำแหน่งนั่งเก้าอี้ผู้จัดการทีมชาติตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมปี 64 นะคะก็ถือว่าเนี่ยเป็นการปิดฉาก 2 ปีครึ่งในตำแหน่งดังกล่าวค่ะ
อ่า อืม
และก่อนหน้านี้นะคะถ้าจำกันได้ปีที่แล้วนี่เองนะคะก็ มาดามแป้งก็มีข่าวไงว่าลงแคนดิเดตชิงนายกบอลไทยใช่ไหมก็ต้องประกาศอำลาตำแหน่งจากประธานสโมสรการท่าเรือ
อ่า ใช่ อืม
FC
ครับ
ก็ลากันไปอย่างเป็นทางการตั้งแต่ 25 ธันวาคมแล้วนะคะ
อืม
ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยเป็นเหมือนเขาเรียกว่าถ้านับในฟุตบอลไทยลีกเนี่ยจะอยู่ที่นัดที่ 15 ในฤดูกาลนี้นะคะก็สิงห์เจ้าท่าก็เปิดรังชนะราชบุรี
อืม
FC ไป 3-0 ก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายมาดามแป้งได้อย่างสมศักดิ์ศรีด้วยนะคะ
ครับ
เขาก็มีการไปไล่เรียงกันมาว่าปกติแล้วเนี่ยเรื่องของการดูแลทีมเรื่องของการให้การสนับสนุนต่างๆเนี่ยมีความเป็นมายังไงบ้างมาดามแป้งให้การสนับสนุนไปยังไงบ้างแล้วนะคะก็พบว่าตั้งแต่มาดามแป้งเข้ามาเนี่ย
อืม อืม
ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์อาเซียนนะคะ2สมัยติดต่อกันก็คือปี
อืม
2020 ปีแรกเลยที่มาโนโพกิ้งเข้ามา
อ่า
ทำนะคะแล้วก็ได้แชมป์ไปแล้วก็ปี 2022 ค่ะ
อือฮึ
โดยมีการเปลี่ยนใช้กุนซือ2คนก็คือมาโนโพกิ้งนะคะ
อืม
แล้วก็มาซาทาดะอิชิอิล่าสุด
อือฮึ
12 ธันวาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ
อืม
ไฮไลท์สำคัญของมาดามแป้งก็คือเรื่องของการปลุกขวัญกำลังใจให้กับทัพนักเตะช้างศึกเพื่อยกระดับความสำเร็จแล้วก็สร้างความสุขให้กับแฟนบอลนะคะโดยตลอด 2 ปีครึ่งเนี่ยมีการอัดฉีดให้กับทีมชาติไทยไปทั้งหมด 55,850,000 บาท อันนี้อย่างที่บอกว่ายังไม่รวมสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆทั้งเรื่องของที่พักต่างๆการเดินทางนะคะแล้วก็เรื่องจิปาถะอื่นๆด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งเงินจำนวนนี้มันก็ไม่น้อยนะ
โอ้โหเกือบ60 ล้านเนี่ย55 ล้าน
อันนี้เฉพาะชุดใหญ่ด้วยต้องอย่า
ใช
ยังไม่
่
ลืมนะว่า
โอ้ใช่
มีบางครั้งที่มาดามแป้งเนี่ยลงไปดูแลชุดU23 ด้วยก็มี
อ่ามี
อืม
มีชุดซีเกมด้วยนะฮะซีเกมที่เวียดนามอ่ะ
ก่อน ใช่หรือก่อนหน้านั้นฟุตบอลหญิงก็มาดามแป้งก็เป็นผู้จัดการทีมไม่ใช่เหรอตอนนั้นไปฟุตบอลโลกอ่ะ
โอ้โห โอ้นานมาแล้ว พาบอลหญิงไปบอลโลกนะ
อืม
ใช่
สองสมัยติดเล้ยนะครับและ
โอ ใช่ใช่
อืม
ที่สำคัญเนี่ยทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยมาดามแป้งเป็นคนจัดการในเรื่องของทาบทามมาโนโพกิ้งเข้ามาทำ
อ่า
ต่อจากอากิระนิชิโนะนะฮะ
อืม
อืม
และ ก็ทาบทามมาซาทาดะอิชิเข้ามาทำด้วย
อืมอืม
นะครับคือเป็นจัดการธุระให้กับทีมชาติไทยทุกอย่างเลย
เป็นคนประสานงานทุกอย่างเลยแล้วก็ connection ต่างๆก็มาดามแป้งเยอะเลยนะคะ
อืมอืม อืม
ใช่
ใช่
อืม
แล้วก็ ถ้าจำแนกออกมาเนี่ย ใน55ล้าน8แสน5หมื่นบาทเนี่ย40ล้านนี่คือสำหรับแชมป์อาเซียน
ค่ะ อาเซียนคัพ
อาเซียนคัพทั้งสองสมัยนะ
ใช่
สมัยละ20ล้าน
ใช
นะฮะก็คือเหมือนถึงว่าอัดฉีดสะสมไปเรื่อยๆอ่ะนัดวันนี้ชนะนัดนี้ชนะอ่ะแต้มละล้านหรืออะไรประมาณนี้อย่างทัวร์นาเมนต์ล่าสุดก็คือแต้มละล้านใช่ไหมได้ไป5
่ อืม อืม
ใช่
ล้าน
ใช่ได้ไป5ล้านนะคะแม้กระทั่งแบบไปอุ่นเครื่อง
ใช่แล้วยังมีอุ่นเครื่องอืม
ที่ไปชนะเนปาล 2-0 นะคะสระสุรินาม 1-0 เนี่ยก็ได้ไป
อืม
1,350,000 นะคะ
อืม
เอเชียนคัพรอบคัดเลือกนี่ก็ได้2ล้านบาท
อีก 2ล้าน
จบอันดับ3 Kings Cup ครั้งที่ 48 ที่เชียงใหม่ก็2ล้านเหมือนกันนะคะครั้งต่อมาครั้งที่
อืม อืม
49 ที่เชียงใหม่ก็ได้ไป1ล้านนะคะ
อืม
รอบ
ได้รองแชมป์อื
รองแชมป์ King Cup เนี่ยนะคะก็ได้มา
ม อืม
500,000
ใช่
คือทุกครั้งทุกครั้งอ่ะก็จะได้เงินอัดฉีดนะคะ
ใช่
อืม
ไปอุ่นเครื่องบุกชนะฮ่องกงก็ได้มา1 ล้านแล้วก็มีคัดบอลโลกค่ะนะคะได้3ล้าน
อ่า สองเกมก็น่าก็คือแต้มละล้าน
แต้มละ
ใช่
ใช่
ล้าน
ไหมได้3คะแนนจากสิงคโปร์
เอเชียนคัพครั้งล่าสุดก็5 ล้านนะ
แต้มละล้านเหมือน
ใช
แต้มละ
กัน
่
ล้านนะครับคือต้องบอกว่าหาคนที่ ทุ่มเทให้กับวงการฟุตบอลไทยลักษณะอย่างนี้เนี่ย
support อ่ะ อืม
ยากนะ
อืมอืม
ใช่
เออ
เป็นผู้จัดการทีมที่เป็นมากกว่าผู้จัดการอ่ะ
อืม
คือมันทำให้ผมนึกถึงบิ๊กหอยเมื่อก่อนอ่ะ
อืม
อ่าก็ลักษณะแบบนี้
คือบิ๊กหอยเมื่อก่อนก็ทุ่มเทกำลังทรัพย์ของตัวเองให้กับ ทีมชาติไทยชุดดรีมทีมอย่างนี้นั่นแหละ
อืมอืม
นะครับ จนหลายคนนะมองบิ๊กหอยตอนนั้นอ่ะอันนั้นประธานโทษนะมองว่าโอ้โหบ้าเลยนะ
อืม
อืมโอ้โหตอนนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นคนบ้าคนนึงอ่ะบ้าฟุตบอลแล้วก็
ใช่
อืม
ทุ่มเทขนาดนี้
ใช
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วแหม
่ อืม
<coughs> ถ้าว่าด้วยเรื่องโครงสร้างการทำงานเนี่ยปกติแล้วมันก็ ผู้จัดการทีม ของชาติอื่นๆเนี่ยเขาไม่มาลงเงินอะไรแบบนี้นะ
ใช่
เออคือจริงๆเรื่องของการสนับสนุนต่างๆมันต้องเป็นสมาคมแต่ว่า
เนาะ ใช่
บ้านเราเนี่ยมันก็ยังขาดผู้จัดการทีมไม่ได้
ค่ะ
อืม
อย่างสมาคม ชุดปัจจุบันเนี่ยคุณสมยศเนี่ยตั้งแต่เข้ามาก็จะไม่ให้มีผู้จัดการทีม
อืม
ใช่คือ
จำได้ไหม
อืม
จะทำเหมือนสากลเขา
สากลแต่ว่าพอถึงเวลาจริงก็ยังไม่ได้ก็
ใช่
อ่า
จำเป็นต้องมีเงินทุน
อืม
ใช่
เพราะคนเป็นผู้จัดการทีมก็จะมีเงินทุน
ก็เพราะอย่างนี้หรือเปล่ามาดามแป้งก็เลยไปลงนายกสมาคมไง
อ่า
ก็จะได้ใช้เงินได้อย่างถูกที่ถูกทางเพราะว่าจริงๆแล้วหน้าที่มันควรจะเป็นหน้าที่ของสมาคมอืม
ใช่ อืม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา